สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับก็มาทำวิดีโอพิเศษนะครับมาตรวจดวงชะตาภาพรวมดวงชะตาของคนทั้ง 12 ลัคนาว่าปี 2566 นี้จะมีเรื่องดีนะครับเรื่องร้ายในประเด็นไหนนะครับกันบ้างเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จะมาจัดลำดับนะมาจัด ranking นะครับว่าใครหรือทีมไหนจะอยู่ใน rank 1 2 3 4 ไล่ไปจนถึง 12 นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะก็มาดูกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปจัด rank เดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนว่า ภาพรวมการโคจรของดาวใหญ่ดาวใหญ่จะมีอยู่4ดวงนะครับดาวใหญ่คำว่าดาวใหญ่ก็คือดาวที่โคจรจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างช้านะครับพฤหัสจะยกจากราศีมีนเข้าเมษ19 เมษายน 66นะครับ ดาวเสาร์จะยกจากราศีมังกรเข้ากุมในช่วงวันที่1มีนา แล้วก็ในเดือนมีนาเหมือนกันดาวมฤตยูที่พักองศาเข้ามาในราศีเมษเนี่ยจะเริ่มเดินกระต๊อกกระต๊อกเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับในวันที่8มีนา 2566นะครับหลังจากเสาร์ย้ายประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมฤตยูก็จะยกเข้าราศีพฤษภ สุดท้ายนะครับปลายปี17ตุลา 2566น่าจะเป็นส่วนของราหูที่ยกจากราศีเมษนะครับเมษเข้ามีนนะครับราหูเป็นดาวที่โคจร ทวนจักรนะครับเกณฑ์กับราหูจะโคจรจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นราหูจะย้ายวันที่17ตุลา ในเกณฑ์การวิเคราะห์นี้นะครับครูจะใช้4ดวงนี้มาเทียบเคียงกับลัคนาทั้ง12ลัคนาว่า ทีมไหนจะได้รับประโยชน์จะได้รับโทษกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับกันที่เรียงอันดับเป็น12ไป1ดีไหม1จะอยู่ท้ายๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาลุ้นกันก่อนว่าต้องบอกว่าบางลัคนาเนี่ยเลือกยากนะครับไม่ใช่ว่าคนดวงอันดับที่12ดวงจะซวยไม่ใช่นะครับอาจจะซวยในบางเรื่อง นะครับหรือดีในบางเรื่องอันนี้เราแค่จัดลำดับตามอิทธิพลของดาวนี้อาจจะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรเกินไปเพราะดาวมีทั้ง10ดวงเนาะดาว อะไรบางอย่างเสียอีกดาวบางดวงก็อาจจะมาส่งเสริมดวงก็ได้นี่เอาเป็นไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจในเบื้องต้นไปก่อนนะครับเอาลัคนาที่12อันดับที่12ก่อน นะครับอันดับที่12ตื่นเต้นนะครับเพิ่งจัดลำดับเสร็จไปเมื่อประมาณสักชั่วโมงนี้ สักชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมาลำดับ12ครับทีมลัคนาราศี โอ้โหไม่อยากเลือกราศีนี้เลยต้องบอกว่าลำบากใจเพราะ 3-4 เดือนแรกเนี่ยพฤหัสเล็งลัก ดาวเสาร์ก็ยังไม่ได้เข้าภพอรินะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยโอ้โหหลังจากเดือนเมษาไปเนี่ยดูทีมลัคนาราศีกันจะปั่นป่วนพอสมควรนะครับจริงอยู่3เดือนแรกมกรากุมภานะครับมีนาเมษา4เดือนแรก4เดือนแรกเกือบ4เดือนแล้วกันครับแน่นอนว่าจะมีข่าวดีกับคนลัคนากัน1คือแต่งงานก็ได้2คือพบรัก3มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถมีข่าวดีจากคนในครอบครัวได้ทั้งหมดแต่หลังจากเมษาปุ๊บมันก็จะมีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเรื่องอะไรเปลี่ยนเรื่องย้ายที่อยู่ย้ายบ้านนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกับคนรักหรือคนรักเจ็บป่วยบางท่านอาจจะเลิกลากับคู่ก็ได้เพราะอย่าลืมนะครับพฤหัสเข้ามรณะในจังหวะที่ราหูเล็งลักนี่คือดวงของคนที่ต้องระวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่รวมถึงใครมีหุ้นส่วนก็ต้องระวัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วทีมกันเป็นอีกทีมนะที่ไม่ใช่อีกทีมแหละเป็นอันดับแรกเลยทั้งที่พฤหัสเล็งลักใน 3-4 เดือนแรกอย่างที่บอก นะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องบุตรหลานนิดนึงนะครับจะสร้างปัญหาสร้างความหนักใจให้จะมีเรื่องร้อนใจจากคนอายุน้อยกว่า นะครับอะไรใหม่ๆที่คิดที่จะทำเนี่ยจะมีปัญหาแน่ๆนะเพราะฉะนั้นทีมกันจึงเป็นทีมที่โอเลือกนะครับให้มาอยู่ในลำดับที่12หลายคนมองคอนนะว่าพฤหัสเล็งลักอยู่ตอนนี้แม่เราดูภาพรวม12เดือนนะเราไม่ได้ดูแค่ 2-3 เดือนแรก 3-4 เดือนแรกนะครับ ต่อมาเป็นที่ลัคนาอะไรครับลัคนาสิงห์นะครับ ลัคนาสิงห์เนี่ยมีมุมของดาวเสาร์ที่จะไปเล็งลักนะครับต้องเกณฑ์พินทุบาท พฤหัสนะครับจะยกเข้าภพสุภะถือว่าให้คุณนะครับพฤหัสเนี่ยจะมาช่วยดาวเสาร์ที่เล็งลัก ดาวเสาร์เข้าเล็งลักเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนนะครับเรื่องคนรักเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องหนี้สินที่อาจจะมาจากคนรักหรือเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้ชีวิตคู่สักหน่อยนึงเพราะเสาเข้าเล็งแล้วจริงๆอารมณ์คล้ายๆกับลัคนากันเลยนะครับเสาเข้าเรือนปัตตนิราหูเข้าปัตตนิต้องเกณฑ์พินทุบาทเรื่องคู่แล้วก็ดาวคู่เข้ามรณะนะครับราหูจะย้ายจากเมษเข้ามีนภพมรณะของคนลัคนาสิงห์17 ตุลา 2566นะครับแต่โชคดีที่พฤหัสยังคุ้มภัยคุ้มโทษอยู่ก็เชื่อว่าคงน่าจะมีสติ นะครับเป็นอีกปีที่ทีมสิงห์ต้องใช้ชีวิตลำบาก นะครับบริวารลูกน้อง 3-4 เดือนแรกก็อาจจะดูอืดๆตืดๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่หลังจาก พฤหัสย้าย 19 เมษายนแล้วบริวารลูกน้องจะกลับมาช่วยเหลือได้เป็นอย่างดี นะครับบริวารดีนะครับหุ้นส่วนก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับระวังสุขภาพของคนรักระวังขัดแย้งกับคนรักหรือคู่ครองสักหน่อยนึงนะครับ คนลัคนาราศีสิงห์ ทีนี้มาดูคนลัคนาราศีพฤษภอันดับที่10นะครับจริงๆเนี่ยอันดับ10นี้ ขับเคี่ยวกันอยู่หลายทีมนะครับแต่เลือกทีมพฤษภเพราะว่าด้วยเหตุผลที่พฤหัสจะเข้าวินาศ นะครับจริงๆพฤหัสเข้าวินาศเป็นราชาโชคถือว่าไม่เสียนะเพราะว่า ดาวที่เข้าภพวินาศถ้าหากมีตำแหน่งคำว่ามีตำแหน่งก็คือเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักราชาโชคเนี่ยอาจจะให้คุณแต่ในแง่นี้เนี่ยมันจะมีหลายมุมนะครับหลายส่วนที่อาจจะต้องระวังนะครับพฤหัสเข้าวินาศเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่ผู้ใหญ่เจ็บป่วย นะครับหมายถึงเรื่องของอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ไปแบบโจ่งแจ้งไม่ได้นะก็ต้องไปแบบไม่ต้องให้คนอื่นเขารู้ไปแบบเงียบๆนะในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าไปแบบลับๆนะครับตามความหมายวินาศดาวเจ้าเรือนกรรมะกว่าจะย้ายเข้าภพลาภะนู่นต้องรอ17ตุลานู่น2เดือนกว่าๆเองในปี66ถึงจะให้ผลนะครับมันก็เลยทำให้ทีมพฤษภ แหมงานกว่าจะ success กว่าจะเคลื่อนตัวไปอยู่ในจุดที่ดีได้ก็อาจจะต้องรอปลายปีนะครับดาวสุภะเข้าเรือนกรรมะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับดาวเสาร์ที่จะให้คุณ ให้ทีมพฤษภได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับหรือมีที่ปรึกษาในเรื่องการทำงานมฤตยูที่จรทับลักษณ์เนี่ยจะทำให้มาสนใจโหราศาสตร์นะครับมีโอกาสขับรถขับลาไปไหนมาไหนก็อาจจะเจอ เรื่องแปลกๆนะครับฝันแม่นฝันเห็นภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรประมาณนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเครื่องรางของขลัง นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมพฤษภนะครับส่วนทีมที่9นะครับเลือกทีมกรกฎ กรกฎเนี่ยเป็นทีมที่น่าสงสารพอสมควรนะครับ 2-3 ปีมาเนี้ยเสาเล็งลักมันทำให้เกิดความเครียดบางคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ และก็อาจจะมีความสบายใจมากขึ้นเพราะเสาเข้าภพมรณะและเอาความทุกข์ไปทิ้งแต่การที่ปัตตนิเข้าภพมรณะมันทำให้ต้องระวังสุขภาพของคู่ถ้าหากใครมีคู่แต่ถ้าใครจีบจีบคุยคุยกันอยู่หมายถึงคนที่เราคุยเราสนทนาเนี่ยเขาจะดึงตัวเองออกไปหรือเขาอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างต้องเดินทางต้องไกลกันเพราะเรื่องบางเรื่อง นะครับหุ้นส่วนไม่ดีนะครับกรกฎถ้าหากใครชวนทำธุรกิจในปี2566เนี่ย ต้องวางแผนดีๆเพราะดาวหุ้นส่วนเข้าภพเสียไม่ควรนะครับส่วนดาวงานนะครับดาวอังคารเราไม่ได้นำมาวิเคราะห์แต่เราจะไปวิเคราะห์ดาวพฤหัสเข้าเรือนการงานนะครับภพที่10เนี่ยในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าภพจอมฟ้านะครับก็เป็นภพที่ส่องแสงถึงตัวเองพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นดาวอริหมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากงานดาวพฤหัสมาจากภพสุภาได้ตำแหน่งราชาโชคคือจะได้รับการสนับสนุนงานอาจจะต้องทำต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับก่อนที่จะเกิดความ success งานเด่นนะครับทีมกรกฎนะครับแล้วก็อาจจะห่วงเรื่องหุ้นส่วนสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นทีมในระดับเกือบเกือบกลางๆแล้วกันนะครับกรกฎงานน่าจะไปได้ดีนะความทุกข์ทางใจจะเบาลงนะครับบางคนเครียดนอนไม่หลับเป็นโรคซึมเศร้าก็คงน่าจะหายในช่วงหลังจาก วันที่1มีนานะครับต่อมาลำดับที่8ทีมลัคนาตุล ปกติดาวพฤหัสทับลักเล็งลักมันต้อง1กับ2เนาะแต่ตุลเนี่ยแหมมันมีหลายหลายส่วนนะครับเพราะว่าราหูมันเล็งลักไปจนถึง17ตุลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังแบกราหูกับพฤหัสนะครับราหูทำร้ายพฤหัส มาช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบามันก็เลยทำให้อาจจะ มาแบบเต็มร้อยไม่ได้ก็เลยเลือกให้มาเป็นลำดับที่8นะครับพฤหัสเล็งลักมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องความรักอันนี้น่าสนใจนะครับราหูปุตตะพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จจรเข้าเรือนคู่ปัตตนิมีเกณฑ์ได้คู่ด้วยได้ลูกด้วย ระวังแต่งงานแบบสายฟ้าแลบแล้วจะได้ทั้งสัตว์สี่เท้านะครับทั้งสามีด้วยทั้งลูกด้วยนะนี่ต้องระวังหน่อยนะครับถ้าใครมีลูกนะครับถ้าใครมีครอบครัวแล้วก็อาจจะได้ลูกปัตตนิหมายถึงเพศตรงข้ามอาจจะได้ลูกเพศตรงข้ามผู้หญิงจะได้ลูกผู้ชายผู้ชายจะได้ลูกผู้หญิงนะครับอันนี้ก็เป็นตามความหมายของปัตตนินั่นเองครับส่วนดาวเสาร์เข้าภพปุตตะเนี่ย มันมีโอกาสได้ย้ายที่อยู่ก็ได้ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆพันธุแปลว่าที่อยู่ นะครับหรืออีกในนึงหมายถึงการไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกับญาติกับคนในครอบครัว นะครับแต่ดูจะวุ่นกับเรื่องของบริวารลูกน้องอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าหลัง17ตุลาดาวปุตตะเข้าอริ นะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเอง นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่เหมาะนะครับในการทำอะไรบางอย่างที่มันส่งเสริมเรื่องคุณภาพชีวิตของตัวเองดาวพฤหัสเล็งลักอาจจะทำให้ทีมตุลถูกหวยก็ได้นะครับ ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะครับหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักได้เหมือนกัน ต่อมาทีมลำดับที่7พิจิก ทีมพิจิกโอ้โหดาวพฤหัสเข้าอริยังเด่นกว่าพฤหัสเล็งลักจัดยังไงเนาะครูโอเนาะเมื่อกี้ แม่เนาะก็ราหูนะมันเข้าภพอริไงจริงๆราหูเข้าอริก็อาจจะไม่ได้ให้โทษแบบ 100% แต่ถ้าเป็นทีมพิจิกเนี่ย มันเป็นพันธุที่เข้าอริไปจนถึง17ตุลาเนี่ยก็มีเกณฑ์ต้องระวังเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับเดือดร้อนใจเพราะคนในครอบครัวดาวเสาร์เข้าภพพันธุศาสตร์ช้าพันธุจะคุยกับคนในครอบครัวอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางกลับบ้านคนที่อยู่ต่าง คนที่อยู่กรุงเทพก็อาจจะมีโอกาสเดินทางกลับบ้านบ่อยขึ้น นะครับดาวพฤหัสเป็นราชาโชคในเรือนอริเงินได้มาแต่เข้าอริก็หมายถึงเงินเอาไปจ่ายหนี้นั่นแหละแต่ถ้าใช้กฎแฝงเรือนเกษตรพฤหัสก็แฝงเรือนเกษตรถึงตัวก็เชื่อว่าน่าจะมีเงินเข้ามาพอสมควรนะครับแต่เป็นปีที่ทีมพิจิกน่าจะบริหารจัดการเรื่องภาระหนี้สินของตัวเองแล้ว นะครับและมฤตยูเข้าไปเลงรักเนี่ยระวังสุขภาพของคนรักนะครับและก็อาจจะหมายถึงการมาฝึกธรรมะมาเรียนโหราศาสตร์ชอบดูดวงไปไหนมาไหนก็จะขับรถไปที่ไหนก็จะเจอคลื่นพลังงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาก็ได้จะอารมณ์คล้ายๆกันกับดาวมฤตยูไปทับลัคนาของคนพฤษภนะครับแต่ในส่วนของทีมพิจิกก็อาจจะพ่วงสิ่งเหล่านี้ไปที่ปัตตานีก็คือคู่ครองของท่านด้วยเหมือนกันนะครับต่อมาลำดับที่6ทีมลัคนามีนโอ้โหทีมคนที่มาพยากรณ์ทีมครูโอเองนะครับใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะครับไอ้น้องออโต้ด้วยแหละลูกชายนะครับ มิมี่หลายคนที่อยู่คุณ อะไรนะคุณโบหลายคนที่ดูดวงกันประจำนะครับเป็นคนลัคนามีนอาจจะจำไม่ได้ออกชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ให้เป็นลำดับที่6เพราะว่าคือมันจะมีจุดหลายจุดที่อาจจะบอกเอากรณีดาวมฤตยูก่อนเข้าศาสตร์ช้าเนี่ยมันทำให้ต้องหลีกหนีสังคมแน่ๆนะครับบางคนเพื่อนป่วยบางคนเพื่อนเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องระแวดระวังกันระวังก็อาจจะระวังไม่ได้เนาะกรรมใครกรรมมันอันนี้ก็เราแค่อาจจะเป็นแค่เพื่อนบางกลุ่มบางคน พฤหัสเข้าเรือนการเงินในช่วงหลัง19เมษายนจะทำให้คนมีเนี่ยทำงานอะไรเป็นเงินหมดตัวเองจะตกอยู่ในบ่อเงินบ่อทองแล้วก็จะมีความสำเร็จในเรื่องการหารายได้แต่เนื่องด้วยราหูยังค้นทรัพย์อยู่ไปจนถึง17ตุลามันเป็นการหาเงินใช้หนี้นะครับยังไม่ใช่เงินที่ต้องเก็บ แต่พอเวลาราหูย้ายปุ๊บเนี่ยช่วงจังหวะเวลานี้ทีมมีนจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะครับราหูมาทับลักเนี่ยโอย้ายจากอุบลมากรุงเทพตอนราหูมาทับลักนะครับประมาณเท่าไหร่นะประมาณสัก ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับประมาณสัก20กว่าๆอะไรประมาณนี้ช่วงที่ราหูมาทับลักนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องที่อยู่นะครับเปลี่ยนแปลงจากอ้วนเป็นผอมก็ได้ตอนน้ำหนัก 80-90 แล้วเนี่ยขอมันผอมลงสัก60ได้ไหมเนี่ยนะครับหรือคนไว้ผมยาวจะไว้ผมสั้นคนไว้ผมสั้นจะไว้ผมยาวราหูเป็นตัวที่เกี่ยวข้องต่างประเทศก็มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศหรือไปยังต่างถิ่นต่างแดน นะครับเสาวินาศนะครับลาภะเข้าวินาศก็อาจจะซื้อหวยแบบไม่ต้องไปบอกใครไปโพสต์ Facebook ไม่ได้แล้วครูโอจะไม่ค่อยบอกเลขตามหน้า Facebook แล้วต่อไปลาภะวินาศไงต้องแอบซื้อแอบรวยคนเดียวนะครับพฤหัสนะครับถูกเกณฑ์3จากดาวเสาร์ด้วยกลายเป็นพฤหัสที่อาจจะอ่อนกำลังแม้จะเป็นราชาโชคแต่มีความเป็นนิดเนืองๆด้วยถ้าหากดาวเสาร์เดินไปข้างหน้า นะครับนี่ก็อาจจะต้องระวังนะครับแต่เหนื่อยในการหาเงินแต่ก็ได้เงินครับ ต่อมาทีมที่5ทีมลัคนาเมษนะครับทีมเมษเนี่ยไม่พูดไม่ได้เพราะพฤหัสมาทับลัค นะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับทีมเมษเนี่ยจริงๆต้องอยู่ในระดับ แรง1แรง2แรง3ด้วยซ้ำแต่ มันมีหลายทีมที่มันน่าสนใจกว่าก็เลยขออนุญาตเป็นลำดับ5แล้วกันพฤหัสมาทับลัคจะมีความสำเร็จในชีวิตคนที่ยัง คล้ายๆกับยังหาจุดให้ตัวเองไม่ได้พฤหัสมาทับลัคเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีจุดยืนที่แน่นอนแหละ ดาวกัมมะเข้าลาภะนี่คือการที่ แม่งานเกิดความสำเร็จและก่อนราหูจะย้ายเข้ามีนเนี่ยลาภะก็ทับลัคเนี่ย ก็ดูทรงลาแล้วคนมีนดูคนราศีเมษเนี่ยดูน่าจะมีความสำเร็จเรื่องงานเรื่องการลงทุน นะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะมีบุตรด้วยนะหรืออาจจะหมายถึงการแต่งงานมีเกณฑ์การประสบผลสำเร็จในชีวิตในหลายๆเรื่องอดทนรอนะครับหลัง19 เมษายนตอนนี้พฤหัสวินาศอยู่อาจจะ ดูอึมครึมครึมสักหน่อยหนึ่งอาจจะถูกตัดคะแนนจาก 3-4 เดือนแรกก็ได้เนาะเขาก็เลยตัดมาเป็นลำดับที่5แต่หลังเมษาไปทีมเมษดวงดีมากนะครับทั้งเรื่องงานและเรื่องการดำเนินชีวิตลาภผลก็ซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนั่นแหละนะครับไม่ต้องซื้อเลขจากที่ไหนนะครับทีมเมษดวงดีครับในปี 2566 แต่หลังเมษาไปก่อนนะช่วงนี้อาจจะสู้ๆชีวิตไปก่อน ต่อมาลำดับที่4ทีมลัคนาธนูนะครับทีมธนูเนี่ยมีหลายส่วนที่น่าสนใจเอาดาวเสาร์ก่อนดาวการเงิน ดาวการเงินเนี่ยไปสัมพันธ์ในเรือนสัตว์ช้าหมายถึงสังคมจะมีโอกาสได้ไปทำงานหาเงินร่วมกันกับคนหมู่มาก ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ อยากกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะครับ บางคนนะต้องไปทาครีมบางคนไปทำศัลยกรรมนะครับเพราะขอบอกพฤหัสเข้าเรือนอังคารอังคารหมายถึงการผ่าตัดปุตตะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งก็ไปทำศัลยกรรมไง ถูกไหมหรือหมายถึงการได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้เข้าไปใกล้ชิดลูกหลานลูกหลานเรียนจบกลับมาอยู่บ้านกับตัวเองมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะครับสังคมก็ดูแล้วมีเกณฑ์ที่จะชวนเพื่อนมาบ้านพอสมควรหลัง17ตุลานะหลังราหูย้ายนะครับเป็นจังหวะที่ดีของคนธนูนะน่าอิจฉาเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีในหลายๆส่วนนะครับทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องการเงินและเรื่องงานด้วยสังคมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและที่สำคัญมฤตยูเข้าอริ มฤตยูทำลายล้างทุกดาว ถ้ามันเข้าภพอริมันจะทำลายอะไรล่ะครับ ก็คิดต่อนะศัตรูอย่าคิดนะครับมาย้ำกับคนธนูเด็ดขาดนะต่อมา ทีมลัคนากุมนะครับทีมลัคนากุมเนี่ยถ้าเกิดวันพฤหัสนี้อาจจะมีเสียวๆนะครับเพราะเสาเป็นกาลีประทับลักษณ์นี่ต้องคาดนะละโสโรแต่ถ้าเป็นคนที่เกิดวันอื่นหรือทักษะไม่ได้ตกภูมิพฤหัสเนี่ยกลายเป็นมีเกณฑ์ได้อสังหาได้ที่ดินนะครับเสาประทับลักษณ์มีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาแต่ให้ระวังภาระหนักที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองให้ระวังโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดกล้ามเนื้อกระดูก ดาวราหูจะย้ายเข้าเรือนการเงิน17ตุลาโอ้โหช่วงนั้นก็จะสนุกกับการหารายได้เป็นพิเศษแต่ดาวการเงินอย่างดาวพฤหัสนี่สิครับคือสิ่งที่อยากจะบอก เป็นราชาโชคในเรือน สหัชชะที่แฝงเรือนเกษตรเข้าภพกรรมะนี่คือจังหวะของทีมกลุ่มที่จะกอบโกยเรื่องรายได้นะครับดูแล้วรายได้จะค่อนข้างดีพอสมควรในปี 2566 นะครับแต่หลัง 17 ตุลาก็เป็นปีที่เอาเงินมาจ่ายหนี้หรือเอามาใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องไปชำระเขาอะไรประมาณนี้มฤตยูเข้าเรือนพันธุนี่เจ้าที่แรงนะครับบางท่านอาจจะต่อเติมนะครับห้องพระหรือสร้างศาลพระภูมิภายในบ้านภายในครอบครัวอะไรประมาณนี้ ก็ทำบุญให้เจ้าที่ที่อยู่ในครอบครัวด้วยละกันนะครับหรือญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับนะอุทิศบุญให้ท่านทีมกุมเป็นอีกทีมหนึ่งครับที่ดวงค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเกิดวันพฤหัสหรือทักษาจรตกภูมิพฤหัสก็อาจจะต้องระวังโรคเครียดนิดนึงนะครับระวังเศร้านะครับเสียใจผิดหวังในบางเรื่องนะครับสักหน่อยอันดับที่2น่าจะเป็นลัคนาราศี มิถุน ราศีมิถุนว่าคนมังกรยิ้มแล้วนะครับทีมฉันยังไม่มาแสดงว่าทีมฉันอันดับที่1แน่ๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะทีมมิถุนเป็นอีกทีมที่ครูค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่า1คือดาวเจ้าเรือนกัมมะและปัตตนิมันเข้าภพลาภะเป็นราชาโชคด้วยเนี่ยดูแล้วงานและเรื่องคู่รวมถึงหุ้นส่วนจะไปได้ดีมากนะครับคนโสดมีเกณฑ์แต่งงานนะครับหรือคน มีคู่ก็คนรักหรือเราเองอาจจะมีโชคดีทางด้านการงานเช่นได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับน้องออมฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับดวงแฟนน้องออมและคณะมิถุนจำได้ปัตตานีเป็นราชาโชคในเรือนลาภะ มันส่งผลให้ปัตตานีนะอาจจะหมายถึงคู่แต่หมายถึงน้องออมเองนั่นแหละอาจจะมีโชคลาภจากดวงของแฟนเป็นตัวที่หนุนครับดาวพฤหัสเข้าภพลาภะดาวเจ้าเรือนสุภะอย่างราหู อยู่ลาภะและแต่พอ17ตุลาเข้าสุภะก็ยังดี โทษทีเข้ากรรมมาก็ยังดีต่อเนื่องนะครับยังมีคนมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการทำงานนะครับอยู่ใช้เทคนิคใช้เล่ห์เหลี่ยมในการทำงานนะครับอาจจะต้องใช้ไหวพริบอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับ ส่วนเสามรณะเข้าสู่พระเนี่ยอาจจะต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนะครับหรืออาจจะ มีเหตุเดือดร้อนเพราะคนที่เราเคารพนับถือก็มียากครับแก้เคล็ดไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เราอาจจะทิ้งร้าง ไปนานที่ไม่ค่อยได้ดูแลอาจจะส่งเงินให้ท่านเพิ่มเติมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ความมรณะเข้าสุภานะ มรณะสุภาเนี่ยมรณะแปลว่าความเป็นความตายสุภาคือการทำบุญทำบุญอะไรครับเกี่ยวข้องอะไรครับลงศพก็ได้เนาะสร้างเมรุวัดหรือ ทำบุญให้กับต่างประเทศไม่ต้องทำบุญหรอกแต่จริงๆมันตีความอย่างนั้นได้นะครับบางทีไปทำงานทำบุญให้ต่างประเทศทำให้ประเทศไทยดีกว่าสร้างเมรุวัดทำบุญโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับความตาย มูลนิธิร่วมกตัญญูอะไรประมาณนี้ก็ได้ สุดท้ายครับทีมมังกรโหดวงดีจริงๆครับ ทีมมังกรเนี่ยเป็นดวงเป็นคนที่พฤหัสเนี่ยเอามุคุยของดาวพฤหัสก่อนพฤหัสเข้าเป็นราชาโชคด้วย เป็นองค์เกณฑ์ด้วยเป็นประทุมเกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์บางท่านเล่นอุดมเกณฑ์นะแต่ครูโอไม่ค่อยได้ใช้แต่เอาแค่องค์เกณฑ์กับอุดมเกณฑ์แค่นี้ก็เลิศเลอ perfect แล้วนะครับจะมีโอกาสมีข่าวดีภายในครอบครัว มีเสน่ห์นะครับกับผู้ใหญ่ กับคนทั่วไปที่เราเข้าไปสัมพันธ์ดาวเสาร์เข้าเรือนการเงินตกอยู่ในบ่อเงินบ่อทอง7ในเรือน8เป็นคู่มิตรอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหทีมมังกรเงินดีนะครับเสน่ห์มีแล้วก็สังคมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานดาวศุกร์ก็น่าจะโคจรไปจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งใช้เวลาเดือนหนึ่งนะครับมันก็จะมีความดีมากกว่าเสียอยู่แล้วสำหรับคนลัคนามังกรเพราะฉะนั้นทีมมังกรคือทีมอันดับหนึ่งที่อาจจะ มีเศรษฐีใหม่เป็นคนลัคนามังกรมีนักโหราศาสตร์หน้าใหม่ที่มีชื่อเสียงเป็นคนลัคนามังกรนะครับชีวิตใหม่ของคนมังกรที่รออยู่ก็น่าจะเกิดขึ้นภายในปี2566นี้นะครับ ที่เป็น12ลำดับนะครับโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะ มาดูกันนะครับ ต่อมีอะไรอีกไหมอ๋อสวัสดีปีใหม่ ขอสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่2566ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เป็นแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับรวมถึงเป็นผู้ติดตามบน YouTube ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสุขทั้งใจและกายในทุกวัน หมดหนี้หมดสินขอให้ศัตรูกลายเป็นมิตรถ้าเขาคิดทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆขอให้เขาคิดกลับใจมารักเราแต่ถ้าเขากลับใจมารักเราไม่ได้ขอให้สิ่งร้ายๆที่เขาคิดกลับไปหาตัวเขานะครับขอให้งานการรุ่งเรืองความรักโดดเด่นใครอยากมีบุตรหลานก็ขอให้ได้บุตรหลานที่ดีมีสุขภาพดีเรียนเก่งๆนะครับขอให้สุขทั้งใจและกายในปี2566นะครับสุดท้ายฝากนิดนึงครับโหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดรุ่น2นะครับรุ่น1เนี่ยทำไว้ปี63 3 ปีผ่านนะครับเพิ่งมาทำรุ่นที่2นะครับรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับแม้เวลาน้อยกว่ารุ่นที่1เกือบครึ่งแต่เนื้อหาในการสอนมันจะละเอียดแล้วก็มันจะมีจุดที่กระชับนะครับแบ่งเนื้อหาออกเป็น3ภาคภาคพื้นฐานภาคพยากรณ์ดวงเดิมและภาคพยากรณ์ดวงจรมีเทคนิคในการทำนายให้ด้วยนะครับเรียนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเริ่ม20 มกราคมถึงเสาร์ที่4 กุมภาพันธ์นะครับเรียนครั้งละ1ชั่วโมงรวม8ชั่วโมงนะครับใครเข้าเรียนสดไม่ได้รับชมวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดนะครับค่าเรียนเนี่ยจะเป็นบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นเพื่อนบน Facebook YouTube หรือไม่ได้เป็นศิษย์เก่า ค่าเรียน 3,999 20 ท่านแรกแถมหนังสือให้1เล่มนะครับถ้าใครเป็น FC บน Facebook หรือเป็นเพื่อนอยู่ใน YouTube นะครับติดตามอยู่ใน YouTube หรือเจอนะครับใน YouTube เนี่ยได้ราคาส่วนลดเหลือ 1,999 20 ท่านแรกแถมหนังสือให้1เล่มด้วย ส่วนศิษย์เก่าที่สมัครเรียนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรียนส่วนตัวเรียนออนไลน์นะครับรับส่วนลดเหลือ 999 บาทเท่านั้นและหนังสือได้1เล่มฟรีทุกคนไม่ได้จำกัดแค่20 คนนะครับรุ่นนี้รับไป100รับ100ท่านนะครับเมื่อวานเพิ่งเปิดรับสมัครวันแรกมีสมัครมา7คนและเหลือ93คนนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางหน้าจอที่ขึ้นนะครับช่องทางการติดต่อนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ